สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ในเกม Line Ranger อีกเช่นเคยนะครับแล้วในวันนี้เนี่ยก็ถึงคิวของอาจารย์เลเกนตัวที่เรียกได้ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันตึงหรือเปล่านี่เราก็ต้อง test กันดูอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งผมอาจจะยังไม่ทำอาจารย์เลเกนเป็นร่าง max นะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่รหัสเนี้ยเนี่ยกบชมพูนะครับเออไม่ใช่ไม่ใช่กบชมพูกบดำนะผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมีไม่ถึงยี่สิบตัวนะผมตอนนี้มีทั้งหมดอยู่แค่สิบสี่ตัวนะผมก็เลยยังไม่ทำนะข้อแรกแล้วข้อที่สองมันเป็นธาตุเออมันเป็นสายพลังผมก็เลยแบบเออจะทำดีไหมนอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือผมจะยังไม่ไม่ไม่ทำ max เพราะว่าผมจะรอสุ่มไปก่อนเรื่อยๆนะครับว่าจะได้ม็อบหรือเปล่าเพราะว่าถ้าได้ม็อบมาเนี่ยผมก็จะทำม็อบนะเพราะว่าม็อบมันเป็นตัว damage สายธาตุไม้ที่ผมยังขาดแคลนอยู่นะสำหรับในรหัสนี้นะผมก็เลยยังไม่ตัดสินใจทำเอ่ออาจารย์เลเกนแบบอัพกบยัดกบอะไรพวกนี้นะซึ่งในวันนี้ก็จะรีวิวแค่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบไปก่อนนะครับสำหรับอาจารย์เลเกนนะซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่เกียร์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันดีกว่าความสามารถแรกนะผมป้องกันตัวอย่างถูกกฎหมายนะผมสร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ ลงในพื้นที่นะผมลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเจ็ดวินาทีลดอัตราการตั้งทักษะของศัตรูอีกเนี่ยในพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเจ็ดวินาทีก็เป็น skill โจมตีที่เรียกได้ว่าไม่มีอะไรสักเท่าไหร่นะทุกคนสำหรับตัวผมเนี่ยมันธรรมดามากๆเลยแล้วแถมไม่ทะลุอมตะด้วยเนี่ยมันทำให้เออ skill มันดูแบบ คือไม่เก่งเท่าที่ควรอะต้องพูดอย่างนี้นะผมถึงเป็นถึงคู่เทพในรอบนี้นะทุกคนแต่ skill ไม่ทะลุอมตะและดู skill buff ของมันนะผมสาดเกลือยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกนะผมเพิ่มพลังโจมตี สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเจ็ดวินาทีแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีคือแบบว่า buff ก็ไม่ใช่ buff อมตะ buff ก็ไม่ใช่ buff รี skill อะไรเงี้ยผมก็เลยมองว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวเกลือนะครับผมคือแบบมันเป็นคู่เทพก็จริงสามารถทำเป็นร่างเก้าดาวได้ก็จริงแต่ความสามารถอ่ะผมก็มองว่าอาจจะยังไม่ดีแบบมันมันดีไม่สุดนะครับผมมันอาจจะดีได้มากกว่านี้นะครับแต่ความสามารถที่ผมคิดว่าโอเคนะนั่นก็คือออกปฏิบัติการลอบสังหารนะก็จะเป็นความสามารถเดียวกับม็อบเลยนะครับก็คือเมื่อเราปล่อยตัวเนี่ยก็จะมีโอกาสทำให้ ranger ฝั่งนู้นเนี่ยตายทันทีหนึ่งตัวนะผมจะแสดงผลใน พี วี พี และ Guild War เท่านั้นนะอย่างที่เราเคยรีวิวไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็สามารถทำเป็นร่างเก้าดาวได้เนาะทุกคนก็ถ้าทำเป็นร่างเก้าดาวความสามารถที่ผมแนะนำก็มีอย่างเดียวครับเออ แต่จริงๆ Last Attack นี่ก็ไม่คุ้มปะฟื้นฟูและธาตุนี่ก็ไม่คุ้มต่อต้านการของตัวนี้คือเอ่อถ้าถ้าถ้าสำหรับอาจารย์เลเกนนะผมมองว่ายังไม่ต้องทำเอ่อเป็นร่างเก้าดาวก็ได้นะทุกคนเก็บทรัพยากรในการทำร่างเก้าดาวเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้นะทุกคนคือแบบความสามารถเก้าดาวพอทำไปมันก็ไม่มีความสามารถที่มันตรงกับการใช้งานอย่างจริงๆนะมันก็เลยแบบอาจจะดึงประสิทธิภาพของอาจารย์เลเกนมาได้ไม่สุดนะทุกคนก็เลยแบบผมผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะทำมัน max ดีไหมแต่ผมอาจจะไม่ทำด้วยนะคือเป็นคู่เทพตัวแรกเลยที่ผมไม่ไม่แบบไม่ปั้นไม่ยัดกบอะไรเงี้ยนะทุกคนคือแบบมันเยอะเกินไปแล้วนะครับดูเอ่อเอ่ออย่างเอ่อ Diablo เป็นเอ่อเขาเรียกว่าไงเป็นเคสตัวอย่างแล้วกันนะพวกนี้ดู Diablo เป็นเคสตัวอย่างเพราะว่าด้วยความที่ Diablo เนี่ย skill โจมตีก็ไม่ทะลุอมตะ skill buff เนี่ยก็ เออไม่มีอะไรเหมือนกันเป็น buff heal เลือดกับ buff วิ่ง ซึ่งอันนี้จริงอ่ะ buff วิ่งก็ยังพอใช้ได้อยู่ไงผมก็เลยตัดสินใจทำแล้วก็ความสามารถมันเนี่ยก็มีเพิ่มแร่ หนึ่งพัน แล้วก็เออเก้าดาวเนี่ยความสามารถมันก็โดยรวมถือว่าใช้ได้นะทุกคนไอความสามารถฟื้นพลังเนี่ยเพราะว่าความสามารถฟื้นพลังอะไรพวกเนี้ยมันเหมาะกับสายสายแบบสายสายตัวแท้งไงเข้าใจปะนะครับผมซึ่งอาจารย์เลเกนซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราต้องลองเอาไป test ดูนะซึ่งเราจะเอาไป test ให้ดูใน stage หลักกันดีกว่านะทุกคนเออวันนี้แค่เอาเอาแค่เวลร้อยสี่สิบพอเพราะว่าผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจว่ามันจะไม่เก่งยังไงก็ไม่รู้นะสำหรับอาจารย์เลเกนนะครับไปครับผมเอ่อใช้ทีมที่หนึ่งไปครับอาจารย์เลเกนตอนนี้ก็มี buff ประจำเดือนอยู่นะทุกคน ซึ่งผมก็ใส่เกียร์ที่เรียกว่าเกียร์พื้นฐานนะเกียร์ก็ไม่ได้ดีมากนะผมใช้แร่เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยผมท่าโรยเกลือ ก็เป็น skill buff ของมันนะ buff หน้าป้อมแล้วก็ทำการนี่ป้องกันตัวตามกฎหมายทำการสะบัดมือนะแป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 ะนะทุกคนก็เออเอาจริงๆเนี่ยเอฟเฟกต์ผมมองว่าเท่เลยนะทุกคนเท่เลยนะแต่มันแบบติดตรงที่ความสามารถมันไม่ดีดูดิคือตีบอสไม่เข้าแต่ผมไม่ได้ใส่เกียร์เพิ่ม damage ให้กับมันนะเพราะว่ามันเป็นตัวแท้งมันเป็นตัวแท้งเอ่อ skill ไม่ทะลุอมตะผมก็เลยไม่คาดหวัง damage อะไรจากมันอยู่แล้วเนี่ยผมก็คือแบบเอ่อเน้นให้มันมาเอ่อปล่อยความสามารถให้เปลือยอย่างเดียวละกันถ้าผมเอาไปเล่นเนี่ยผมก็หวังแค่นั้นแหละครับผมโอเคนะทุกคนเนี่ยมันก็แบบเพิ่มเพิ่มเพิ่ม buff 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 เออกระโดดถีบบอสแล้วก็ล้มแล้วก็กลิ้งกลับมาอะไรประมาณนั้นนะผมสำหรับแอนิเมชันส่วนเอ่อ skill เนี่ยก็จะเป็น skill โจมตีของมันก็เป็นการแบบรัวหมัดแขนกลอลหมาดอะไรประมาณนั้นหรือเปล่ามันเป็นแบบเออเนี่ยแปะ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  <laughs> แล้วแบบหน้าแม่งยังปั่นเลยนะทุกคน <laughs> นะผมชอบนะผมชอบแต่แบบความความเก่งเนี่ยอาจอาจจะยังไม่สุดนะต้องพูดอย่างนี้นะความเก่งอาจจะยังไม่สุดเดี๋ยวปล่อยมือแปะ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 นะทุกคนถ้าโรยเกลือก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะทุกคนแต่ความสามารถผมมองว่ามันมันความสามารถมันยังไม่ถูกใจอ่ะทุกคนความสามารถมันมันยังไม่ถูกใจนะผมสำหรับอาจารย์เลเกนทุกคนไปเดี๋ยวเราไป พี วี พี แต่ก่อนหน้านี้ คือแบบว่ารหัสเนี้ยรหัสเนี้ยมันอยากได้ม็อบไงทุกคนมันอยากได้ม็อบหรือไม่ก็ไอตัวนี้มาก็ได้ไอเทรุกิเนี่ยคือแบบไม่ไม่ม็อบก็เทรุกินะผมเปิดไปคำขำน้ำห้าตัวกาชาในคลิปนี้ขออนุญาตเช็คดวงเช็คดวงคือแบบอาจารย์เลเกนผมก็น่าจะไม่ได้ปั้นนะมันแบบคือผมอ่านความสามารถแล้วมันก็ไม่ไม่ได้แบบดูคนจากภายนอกนะแต่มันแบบภายนอกมันดูไม่เก่งอะครับผมฮึบ อืมเกลือไปก่อนชุดกิโมโนนะผมก็จะเปิดตามล่าม็อบไปเรื่อยๆครับเผื่อฟุกนะเผื่อฟุกถ้ามันออกมาเนี่ยรหัสนี้ก็จะได้แข็งแกร่งขึ้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปตี พี วี พี กันดีกว่านะซึ่งตอนนี้รหัสหลักอยู่เพจสามนะผมก็กลางๆสัปดาห์แล้วก็น่าจะมีแต่ทีมตึงๆนะข้างบนนี้โอ้โหเปิดมาทีมแรกเจอทางด้านของพิชเชอร์เก้าดาวบากิเก้าดาวแม็กแล้วก็เอ่อชิเงโอะนะครับที่เป็นร่าง ultra อย่างนี้เราน่าจะไหวครับขออนุญาต test ของเลยละกันนะครับนี่ผมก็ทำการใส่เอ่ออาจารย์เลเกนมาแล้วนะผมเวลร้อยสี่สิบคือแบบว่าไอตัวที่มันเวลร้อยสี่สิบบางทีผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่หรอกทุกคนเพราะว่าแบบ มันมันมันยังดึงประสิทธิภาพมาได้ไม่สูงสุดไงทุกคนนะครับ ก็เอ่อดูดูกันขำๆแล้วกันนะครับ คือแบบมัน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 ยังไม่เห็นความเออเขาเรียกไง มันยังไม่เห็นประสิทธิภาพที่แท้จริงของอาจารย์เลเกนนะทุกคน ถ้ามันแบบจะให้เห็นจริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นร่างเก้าดาวหรือไม่ก็ร่างแบบร่าง hyper max นะทุกคน แต่แบบผมก็อาจจะไม่ทำอ่ะ <laughs> อาจจะไม่ทำอ่ะทุกคน คือแบบมันเขาเรียกว่าไง มันคือด้วยความที่รหัสเนี้ยมันมันตัวแท้งเยอะเกินไปแล้วแหละแต่อาจแต่แต่ผมอาจจะมีคลิปรีวิวเอ่อทางด้านของอาจารย์เลเกนเป็นร่าง hyper max เนี่ยในรหัสหนึ่งร้อยวันก็ได้นะทุกคนต้องรอติดตามเดี๋ยวรหัสหนึ่งร้อยวันเนี่ยขออนุญาตไปฟาร์มกบก่อนนะเดี๋ยวถ้าเอ่อ max เนี่ยในทันในเดือนนี้ผมก็น่าจะทำการรีวิวอาจารย์เลเกนอีกหนึ่งรอบเป็นร่าง hyper max นะทุกคนโอเคชนะมาหนึ่งทีมแบบ easy อย่างรวดเร็ว ขอทีมที่ไม่มีตัวกันบินครับผมเอ่อทีมนี้เลยละกันโอ้โหเก้าดาวแปดตัว ทุกคนไหวปะ ท่านผู้ชมคิดว่าไหวปะ ท่านผู้ชมคิดว่าไหวปะเก้าดาวแปดตัวขออนุญาตลองเลยละกันคือรหัสหลักตอนนี้คือหวังหวังแค่ตัวบินอย่างเดียวพอ เพราะว่าทีมผมเนี่ยคือมันเต็มเปี่ยมไปด้วยตัวแท้งอยู่แล้วไงเราก็แค่เอ่อยื้อภาคพื้นให้ได้นานที่สุด แล้วก็ปล่อยให้ตัวบินของตัวของเราเนี่ยของตัวคืออะไร ของเราทั้งสองตัวนะคือผมเล่นเป็นกบบินกับผู้ซานต้า combo กันนะก็ combo ตีป้อมนะครับนี่เราก็ยื้อยื้อไว้คือผมบอกเลยนะ ว่าตัวที่ค้ำดีที่สุดเลยอะคืออาดูบิสนะครับผมแล้วก็ตัวป่วนสองตัวอย่างอาเบโดกับเอเลนนี่คือ combo กันดีจะจัดนะทุกคนนี่เริ่มตีป้อมแล้วครับ แต่กบอะกบมันกบมันไม่ค่อยเดินไปข้างหน้านี่ผมไม่มั่นไม่มั่นใจสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่เดินไปนะทุกคนโอเคโอเคยื้อไว้เพื่อนยื้อไว้ตัวบินเราเริ่มทำการซอแล้วอย่างนี้น่าจะชนะได้โอ้โหดูดิเอมิเลียนี่ยืนยืนกันเป็นแผงเลยครับคือผมคือถ้าถ้าผมมี damage อย่างชิเงโอะมานะทุกคนผมว่าทีมผมเนี่ยน่าจะแบบแข็งแกร่งขึ้นแบบสามร้อยเท่าแน่นอน แต่มันยังสุ่มไม่ได้นะทุกคนตอนนี้ยังสุ่มไม่ได้ แต่ก็หวังว่าจะสุ่มได้แหละ <laughs> ก็ต้องหวังให้มันสุ่มได้ใช่ป่ะทุกคนเพราะว่ารหัสนี้มันมันแบบถ้ามันได้มามันก็พร้อมทำเป็นเก้าดาวครับผมโอเคเรียบร้อย โดน combo ตัวบิน <laughs> นะครับผมคือแบบเนี่ย combo สองตัวนี้ก็เฟียวฟาวเรียบร้อยครับขึ้นเอ่อเพชรสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตอนนี้ อืมไปผมเหลือสี่คนนกขออนุญาตตีให้กับท่านผู้ชมได้ดูโอ้โห เก้าดาว แต่ทีมนี้มีบาวล็อกด้วยดิบาวล็อกสองตัว บาวล็อกสองตัวขออนุญาตหนีไม่เอาไม่เอากลัวครับ <laughs> โอเค ทีมนี้น่าจะได้อยู่โอ้โหแต่เอ่อคนนี้เขาเลเวลตำนานเจ็ดสิบเก้าอาจจะตีป้อมพังยากนิดนึงไม่นิดอะผมว่าอาจจะตีป้อมพังยากๆเลยเราต้องพึ่งภาคพื้นดินแล้วผมไปคือแบบว่าอาจารย์เลเกนเนี่ยผมก็เอาใส่ทีมมาประมาณช่วงหนึ่งแล้วซึ่งถ้าถามว่ามันเห็นประสิทธิภาพให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นไหมก็โดยรวมก็โอเคนะครับก็ไม่ได้แย่นะแต่ด้วยความที่แบบผมคาดหวังให้มันดีกว่านี้ได้อะ <laughs> คือคือคือคุณเข้าใจป่ะว่ามันเป็นถึงคู่เทพโคลาโบอ่ะมันมันมันต้องแบบมีอะไรที่มันเก่งกว่านี้หรือเปล่าแต่มันแบบ skill ก็ไม่ buff อมตะนะ skill buff ส่วน skill โจมตีก็ไม่ทะลุอมตะอีกโอ้โหก็เลยแบบเอออาจจะดูกักๆไปนิดนึงนะครับสำหรับอาจารย์เลเกนนะทุกคนฮึบฮึบฮึบไป โอ้โห ภาคพื้นนี่ยืนไม่ไหวทุกคนอุ้ยแต่ผู้ซันต้าเราแต่ผู้ซันต้าเราเอาอยู่ผู้ซันต้าเราเอาอยู่โอเคโอเคอย่างนี้ไหวโอเคอย่างนี้ไหวโอเคเขาพัดมาแล้วด้วยครับอย่างนี้ใช้ combo ล้างบางเลยแล้วกันพัดไปปุ๊บลงน้ำแข็งลงไอ้นี้ปุ๊บแล้วปั๊มขีปนาวุธเรียบร้อยครับผมอย่างนี้ไม่น่ารอดโอเคตามสูตรเหลือแค่ให้อาเบโดกับเอเลนของเราทำการยัดเยียด <laughs> เรียบร้อยครับคือทีมแข็งแกร่งแค่ไหนแต่ผมก็บอกเลยว่าสู้เก้าดาวตัวบินของผมไม่ได้หรอกเก้าดาว max ด้วยนะ <laughs> เก้าดาว max ด้วยนะไอ้ผู้ซานต้าเนี่ยคือแบบ แบกจริงนะทุกคนโอเคชนะมาอีกหนึ่งทีมเออเหลืออีกสองคนนกนะครับอืมไม่เอาไม่เอาตัวที่ไม่เอาทีมที่มีตัวกันบิน ไม่เอาทีมที่มีตัวกันบินนะผมไม่อยากเจอ ไม่อยากเจอไม่อยากเจอครับอันที่จริงก็เจอได้แหละแต่ผมแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะทำให้ทีมผมแพ้ได้โอเคทีมนี้ครับผมเก้าดาว max สองตัวตึงๆเอเลนเอ่อบวกเก้าดาวไปอีกสองโอ้โห ทีมนี้ก็เรียกได้ว่าตึงจัดๆไปนะครับคือผมไม่หวั่นอยู่แล้วผมไม่หวั่นอยู่แล้วทีมพวกนี้คือขอแค่ไม่มีตัวการบินรหัสนี้ก็พร้อมที่จะยัดเยียด ยัดเยียดหมดอะไม่สนลูกใครไม่สนว่าคุณจัดทีมยังไงทีมคุณตึงเกียร์คุณตึงอะไรหรือเปล่านะครับเราแค่ดูว่าคุณไม่ใส่ตัวกันบินผมก็พร้อมที่จะเข้าไปทักทายโอเคกดคูณสองไปเลยครับเราไม่หวั่นอุ้ยนี่อุ้ยอุ้ยแต่ทีมภาคพื้นยืนยืนยืนลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ยืนลำบากเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป ยืนลำบากเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโอเคผู้ซันต้าผู้ซันต้าลูกผู้ซันต้าลูกโชว์ผลงานคือแบบขอขอแค่ผู้ซันต้าเราสาบแบบสาบคมๆอ่ะสาบให้ฝั่งนู้นแผงหลังของกลายเป็นต้นคริสต์มาสอ่ะมันก็ทำให้ทีมเรายืนได้เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวพัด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 โอเค ใช้ combo ล้างบางเลยละกันเออปั๊มขีปนาวุธครับ โอ้โหโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้ผมว่าลางไม่ดีอีกแล้วน่าจะแพ้ครับน่าจะแพ้อ่าไม่นะ โอ้โหทุกคนกด combo ผิดเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย <laughs> โอเคเรียบร้อยครับผมไม่น่าห้าวกับเก้าดาว max สองตัวเลยนะทุกคนเกียร์เขาน่าจะดีมากๆด้วยละมั้งครับเนี่ยทำให้เออภาคพื้นของผมเนี่ยยืนกันไม่ไหวเลยนะครับอืมขออนุญาตเช็คเกียร์เช็คเกียร์เช็คเกียร์สักนิดนึงโอ้โห โอ้โหเกียร์ ก็ไม่แปลกใจครับที่แพ้ <laughs> โอเคนะก็โดยรวมคืออาจารย์เลเกนผมอาจจะมองว่าสำหรับใครที่แบบลังเลอยู่แบบว่าเออจะปั้นเออชิเงโอะหรือว่าอาจารย์เลเกนก่อนดีคือผมแนะนำนะปั้นชิเงโอะไปก่อนเลยเพราะว่าอาจารย์เลเกนเนี่ยด้วยความสามารถของมันเนี่ยมันอาจจะตก meta ง่ายแล้วก็มีตัวมาแทนค่อนข้างเยอะนะครับคือพูดง่ายคือแบบอ่ะจริงๆอ่ะไอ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 เนี่ยไอเนี่ยไอตัวเนี้ยไอแซลลี่ผลไม้รวมหัวอ่ะยังดูยังดูดีกว่าไออาจารย์เลเกนเลยทุกคนดูความสามารถมันคือแบบเออ stun ใช่ปะ stun กระเด็นถอยหลังเออเขาเรียกว่าไงยกเลิกอมตะแสม skill เนี่ย buff อมตะฮิวเลือดส่วนอาจารย์เลเกนนี่ไม่มีไม่มีทั้งตัดเกาะไม่มีทั้ง buff เกาะโอ้โหก็เลยแบบ อาจจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะสำหรับอาจารย์เลเกนส่วนตัวผมให้คะแนนขออนุญาตให้คะแนนละกันสำหรับอาจารย์เลเกนเนี่ยผมให้สักเจ็ดเต็มสิบครับผม <laughs> โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นใจให้กันด้วยนะเอาไปเจอกันคลิปต่อไป